เนี่ย
อืม
มีอะไรนิดนึงเราก็จะได้บางคนนะบอกว่าติดตามความเคลื่อนไหวของคุณช่อได้ทาง Facebook ของคุณปารีณา
อ้าวแล้วไม่ไปดูของคุณช่อล่ะคะ
เพราะว่าคุณปารีณาเก็บทุกเม็ดมาให้อะ
อ่า
ปรากฏว่าตัวคุณปารีณาเองก็มีงานเข้าอยู่นะเพราะว่าปปชเนี่ยมีมติแจ้งข้อกล่าวหาคุณปารีณาไกรคุปต์สสพลังประชารัฐเรื่องจงใจยื่นบัญชีแสดงทรัพย์สินและหนี้สินอันเป็นเท็จจากการที่เขาแสดงบัญชีว่าเขาถือที่ดินภปทห้า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่แล้วก็รายการอื่นๆด้วยจำได้ไหมครับตอนนั้น
อืม
พอปปชมีมติแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยเรื่องมันก็ดำเนินไปแต่ล่าสุดปรากฏว่าประธานปปชพลตำรวจเอกวัชระประสานราชกิจบอกว่าคุณปารีณาทำหนังสือขอขยายเวลาชี้แจงแก้ข้อกล่าวหามาฮะโดยอ้างว่ามีเอกสารหลักฐานจำนวนมากทำไม่ทัน ที่จะไปดูตามกฎหมายแล้วเนี่ยขอขยายเวลานี้ทำได้ไหมทั้งพรบปปชและระเบียบคณะกรรมการปปชบอกว่าขยายได้ตามความเหมาะสมซึ่งส่วนใหญ่ก็จะขยายให้ประมาณสามสิบวันนะครับ คนก็ตั้งข้อสังเกตละเหมือนตอนคดีบอส
ค่ะ อืม
ชอบมีการยื่นขอความเป็นธรรมขอเวลาเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการจงใจประวิงเวลาหรือไม่ ประธานปปชบอกว่าไม่ไม่ไม่เบื้องต้นนี้ยังไงก็อยู่ระหว่างรอนำสำนวนเสนอต่อที่ประชุมกรรมการปปชอยู่แล้ว แล้วเดี๋ยวก็ต้องดูว่าตกลงเนี่ยยังไม่ได้อนุมัตินะว่าที่เขาขอขยายจะขยายให้หรือเปล่าเดี๋ยวคาดว่าภายในเดือนนี้จะผลออกมาว่าจะอนุมัติหรือไม่อนุมัติและจะขยายให้กี่วัน ทีนี้นอกเหนือจากเรื่องของยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินอันเป็นเท็จแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมคุณปารีณาเนี่ยมีอีกส่วนหนึ่งที่ถูกกรรมการปปชไต่สวนอยู่คือกระทำผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงในการครอบครองพื้นที่ป่าสงวนด้วยคือตามกฎหมายเนี่ยนะฮะสสเนี่ยถ้าทำผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงเมื่อก่อนแค่ตักเตือนแต่ตอนนี้มีโทษแล้วตามรัฐธรรมนูญใหม่นะครับ
อืม ค่ะ
นอกจากนี้เมื่อวันที่แปดกันยายนที่ผ่านมาคุณปารีณาก็ได้แถลงข่าวยืนยันว่าตัวเองบริสุทธิ์และไม่ได้กระทำความผิดตามข้อกล่าวหาใดๆเลยครับ
อืมนะคะนี่ก็เดี๋ยวรอดูนะคะอ่ะช่วงนี้เราพักกันก่อนช่วงหน้ามาติดตามกันต่อในข่าวอรุณสวัสดิ์ค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิว สิบแปด กันนะคะ